ปล่อยปล่อยปล่อยเบรกเลยปล่อยเบรกเลย
ยี่สกใหญ่แม่วันนี้
ปล่อยเบรกเลยปล่อยเบรกเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย เบาจัดเบาจัด
เบาจัดเลย
เบาจัดแตะๆไว้หน่อย
ปิดหน่อยปิดหน่อย
หลังๆไว้หน่อย
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย สวัสดีครับ พบกับนักล่าสายแป้ก วันนี้เราเปิดคลิปกันตอนกินข้าวเลยนะครับ
พอดีมาสายหิว
พอดีมาสายครับ
อ่ะ
กินข้าวกัน กับข้าวครับ พื้นๆครับ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันที่เขื่อนกระพ้อยนะครับ สภาพหมายก็น้ำดีอะไรดีทุกอย่าง
เหลืออย่างเดียว
เหลืออย่างเดียวเราจะลอง ลุยกันดูวันนี้เหยื่อของเราก็มี กุ้งมานิดนึงไส้เดือนนิดนึง เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราจะลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อกันนะครับ ที่ใช้วันนี้ก็คือลำแดงนะครับแล้วก็มะขวิด แล้วก็ขนมปัง เราก็ไม่รู้ว่าปลาที่นี่ชอบกินสูตรไหนเราก็ ใช้สูตรของเรา ที่สำคัญนะครับคือความสะอาดครับขยะทุกชิ้นเราต้องเก็บใส่ถุงครับ แต่จะลืมเอากลับหรือเปล่า ยังไม่รู้
เหยียบหลับโอ้โหเละแล้ว นี่ครับผลงานอาจารย์บัตรเหยียบเละเลยครับ นี่ก็ ชั่วโมงกว่าแล้วครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์บัตร
ยังไม่มีการตอบรับ ตอนนี้พวกเราลงไปงมหอยแล้วครับ ปลาก็ยังไม่ ยังไม่กินสักตัว
ตอดไปทีเดียว
ทอดไปที
แต่เราก็ต้องสู้กันต่อไป
ครับ
เพราะเรามาแล้ว วันนี้เรามาพักผ่อน
พักผ่อน
พักผ่อนจริงๆ
<laughs> อยากพักผ่อนก็ต้องได้พักผ่อน <laughs> รอต่อไป
นี่ครับตัวแรกของเราครับถ่ายไม่ทันครับเดี๋ยวไปดูข้อจานเต๋าอีกตัว ลากไปติดต่อเดี๋ยวต้องไปจัดการ
มาอีกแล้วครับ
ปลาอะไรยี่สกป่ะ หรือปลานิล อุ้ยปลานิล ใช่ป่ะใช่ปลานิลป่ะ
ตรงเหมือนจะใช่
แต่ทำไมมันวิ่ง
มันวิ่งไปวิ่งมาวะ
ยี่สกอีกแล้ว
เออ
ตะเพียน ยี่สกยี่สก
เฮ้ยยีสกเขียว สวยด้วย
ครับยี่สกแหวนมาอีกแล้วครับ
โอ้สายเดียวกันเป๊ะ
อืม
สายแว้นมาอีกแล้วครับยิสก
เฮ้ยไปอีกแล้วเต๋าเต๋าไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว เที่ยวตรงนี้ว่าแน่วะเฮ้ย
ตะลุแล้ว
ไม่อยู่นะ อยู่
ยี่สกอีกแล้ว
ตัวนี้มีน้ำหนักหน่อย
เฮ้ย ใหญ่กว่าเดิมดิ เปิดกล้องไว้ปะ
เปิด
นี่พี่เต๋าของเราก็ฟัน ยี่สกมาแล้ว
ไอเพียน
ฮะ
ไอเพียน
โอ้ยตัวดีว่ะ
โอ้โหมีไซส์ครับตัวนี้ครับไข่เต็มท้องครับตะเพียนครับ อือหือมาโชว์ใกล้ๆหน่อยครับอือหือโอ้โห
โอ้ ไข่ปูดเลยนะ
ฝีมือครับสุดยอดครับตัวนี้ใส่ อือ
ปลาเพิ่มไม่มีอีกแล้วครับ
ทอดครับ ตัวนี้
ไข่บีบแรงก็ออกปากเลยนะ
ฮะ บีบแรงไข่ออกปากเลยแก
อืม
ยี่สกมาสู้ตรงหน้าเบ็ดนี้
สุก
มาอีกแล้วครับวันนี้
จันเต้ากดยี่สก
อาจารย์เต๋ามาปราบยี่สกแว้นครับ
ล้วนๆ
ไปแว้นครับ
หมดฝูงหมดนี้
หมดแน่วันนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยกระพร้อย หมดแน่ครับยี่สกวันนี้ไปแล้วครับอาจารย์เต๋า มันดึงไม่มาเลย
เข้ากอครับ เข้ากอครับ
หลุดยังครับ
เข้ากอครับ เข้ากอไม้ไปแล้วครับ
ให้มันเข้า
มันเข้าไปแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ต้องว่ายน้ำลงแล้ว ได้ป่ะปะ
ได้ดิ ดับจานเต้าแล้ววันนี้ก็มาเพื่อพิชิตคนเดียว
คอนโทรลโลกมาได้มันสุดยอดเลย
มาอีกแล้วครับยี่สกครับ ยี่สกโตสายสวยครับตัวนี้
โอ้โห เฮ้ยขนาดไปแซกขนาดนั้นยังไม่ถึงเลยวะ
แล้วข้างในลองแอร์ตัวเดียว
มีเลยยังจะมีลากอีกเลย
ยังไม่ใส่เลย ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่เลย
มาอีกแล้วครับจานเต่า ยังไม่ต้องเออเอาปลาที่ตีไปเมื่อกี้นี้นี่ว่า
วันนี้ก็เนี่ยอันนี้อันนี้
อ๋ออ๋อโอ้โหอืมติดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็หลุด วันนี้เขามาเพื่อพิชิตยี่สกจริงครับ
มันลากเหรอ
โอ้โหแน่นอนจริงเลยเพิ่งจะตีไปเก๊กๆคนอื่นตกทางงานไม่กิน เฮ้ยไปแล้วไปแล้วเต่า ไปแล้วโอ้โหยาวเลยยาวเลยใหญ่ ใหญ่
โอ้โหมันหลุดเหมือน
มันจะล่นอยู่แล้ว มึงวางมิ่นไง
อยู่ด้วยอยู่ปะ
เป็นเจ้าเดิม
ตะเพียน ตะเพียนหรือยี่สกเจ้าเดิมนี่
ศก
อ๋อของใครบ้าง โอ้ถ้าเปไปเปมาอย่างงี้ไม่ใช่ปลาตะเพียนแล้ว
ปนินปะ
น่าจะเป็นยี่สก ไปช่วยหน่อยดิ
สายแว้น ยกแน่
มาอีกแล้วครับอาจารย์เต๋า อาจารย์เต๋ายี่สกซิ่งครับ
แน่
วันนี้ฮอตอยู่คนเดียวแล้วครับ
ตีตรงไหนก็กินครับ
ตีตรงไหนก็กินครับมากันสามคนกินอยู่คนเดียวครับ อ้าวลน
วางอยู่ติดกันแต่ก็ไม่กินนะ
ตีเบียดก็แล้วอะไรก็แล้ว กินแล้วของอาจารย์เต๋าอยู่คนเดียว
เร็วๆ
ลากยาวอีกแล้วโอ้ยคันนี้ม่านว่ะ
ม่านนะฮะ เราเก็บเรือ
อืมคันไอ้ควักนั่นคันนี้ปลาย
ฮะ
ปลายค่อยควัก
ไปเงินนะ
อืม
ข้าประจำเปล่า
ใช่ดิ ไปไปมามาเงี้ย
ไปไปมามาไอ้เทียนนี่หรอ
หน่วยมาบวบอุ้ยใหญ่อุ้ย โอ้โห
เดี๋ยวใส่แว่นนี่เนี่ย
เจ้าจอด มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วครับ
เต่ายี่สกแวนครับ เออนี่อะไรดีกว่าไม่ได้นะครับ นี่ให้เขาให้โลกได้รู้นะครับนี่อาจารย์เต๋ายี่สกแวนครับ แห่งห้วยกระพอยนะครับ ตอนนี้น่าจะทำลายสิแล้วครับ มีใครเคยได้ยี่สกอย่างเขาบ้างอุ้ย ทะลุไปอีกแล้ว
อีกคันนี้มันน่าทะลุตั้งนานนี้แล้ว
อยู่ครับ
อุ้ย
อยู่ครับ
ขาหลุด
อยู่ครับ
อ้าวโอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ อยู่ด้วยอยู่ด้วย
มันเป็นปลานิลวะเต้า
ฮะ
อุ้ยตัวดีวะ
ขึ้นแบบ
ตอนนี้เหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นเลยนะครับ
ดูนะ ปลานิล
ได้วะ
ลอยนี่
เออปลานิล
โอ้โน่นครับมาน้ำบูบูมานู่นนะครับ
ปลาหลังไง
อ๋อมึงออกสายไปเลย มาแท้มาเลย
หลังเว้ย
เฮ้ยป่าหลังป่าหลัง เฮ้ยค่อยๆค่อยๆใจเย็น โหตัวนี้ต้องมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ดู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  ค่อยๆประเลาะเข้ามา นี่นะครับ โอ้เขาได้ปลาลังขึ้นมาแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งกิโลครับตัวนี้
ถือประสบความสำเร็จแล้วครับวันนี้เรา
โอ้ย
นี่นะครับ
ระวังเบ็ดนะ แกะเบ็ดมา
โอ้โหไม่รุดง่ายๆเลยเนี่ย
ครีมนะ
รอมานานครับตัวนี้
ในสุดเราก็เอาเจ้าถิ่นขึ้นมา นี่นะครับปลาพื้นที่ของ เขื่อนกระพ้อยนะครับที่เขาล่ำลือกันว่าตัวเป็นโลเป็นโล ตัวนี้อาจจะเกือบเกือบโลขาดนิดหน่อย ดูการจับปลาจากผู้ช่วยครูนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
สวยๆงามครับนางฟ้า
ฟ้าเกิดกระหอยครับ
ปล่อยปล่อยเปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย
ยี่สกใหญ่ไหมวันนี้
เปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย
ปล่อยไปไป เบาจัดเบาจัด
เบาจัดเลย
เบาจัดแตะๆไว้หน่อย
ปิดหน่อยปิดหน่อย
หลังๆไว้หน่อย
ปิดหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อย
โอ้เลย ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
ให้มันออกแอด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 ไป
เออนั่นเดี๋ยวมันก็แดง มาแล้วมาแล้ว เดินออกไปนู้นดิ
นู้นออกไปนู้น
เต้าออกไปทางนู้นนู้นออกทางนู้น
นู้นนู้นนู้นเดินตรงลงน้ำไปเลยนู้น
เออเนี่ยไปทางนู้นไม่ได้โดนหรอก
เออไม่เป็นไรปล่อยปล่อยมัน เนี่ยเดินออกสายไป
ผมบอกแล้วเดี๋ยวยี่สกใจต้องกิน
เอา
ฮะ ยูมันยังอยู่
ปล่อยให้มันออกแอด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 หน่อย
ก็มาตื้ออยู่
มันต้องอ่อนนะให้มันค่อยๆออกแอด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 พออ่อนจัด ตัวแม่มันเลย
อืมเรียบร้อยไปแล้ว
โทษวะ เฮ้ยถ้าติด นานต้อง ไว้ส่วนนะ
ของหาเรือแล้วครับ อ่ะ เรือคือลงน้ำไปแล้ว
กระป๋องวะ
มาป้องแล้ว
ยังอยู่เหรอ
ก็ยังอยู่ตึกตึกอยู่อะ โอ้ดีอะไรเลยเนี่ย
ไม่เลิกเบาๆวะ
มาแล้วมาแล้ว
ออกยัง
มาแล้วนะ มาแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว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 
ออกแล้วออกแล้วมาแล้ว ออกไปนู้นแล้วออกไปนู้นแล้วโดดแล้วจะโดดแล้วจะโดดแล้ว
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
โดดเชื่อสิ ต้องมีสามโลสี่โล
ใช้เคียงหมด
อันนี้แล้ว
ตามมาตามมาตามมา
เตรียมเตรียมลากเข้าฟัง สวิงตักก็ไม่มี <laughs> ผมก็ไปทางนู้น เบาเบาขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ครับหลังหลังจากที่เราตามหาโอ้ เบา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 
ไม่ไม่หลุดหรอก
หลังจากที่เราตามหาแม่มันมานานมาเจอแล้วไปทางนู้นสิเดี๋ยวมันมาทางเรา
เออที่กูบอกให้มันมาเตรียมลง
ฮะ จานเต้าลงไปอุ้มเลย <laughs> เบาๆไกลหมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วครับ
หมดแล้ว
ยังยัง
หมดแล้ว
อ้อมไปอ้อมล่างนะอ้อมล่างนะ อ้อมขวาเลย
ขวาเลย
ลากขึ้นเลย
ลากไป
เรียบร้อย
แม่มันละมาแล้ว เต้าแม่งม่านที่ตกจริงวะเนี่ย
อ่ะเต๋าเต๋าแกะเบ็ดอุ้มโชว์นะครับ
ที่เรากินอยู่ขันเดียว
แกะเบ็ดกันยาวนี่ ทีมนี้ว่าระวังมือ
อืมอาจารย์บัตรถึงจะไม่ได้ตกได้ก็ได้อัดนะครับ
กระโมยซี
ตึงตึงตึงมือไหมครับ
ตึงครับ
<laughs>
บอกแล้วแม่มันต้องมา
อือหือก็บอกแล้วเดี๋ยวแม่ต้องมา ไอ้พวกนี้มันไม่มาตัวเดียวด้วยดิคอยระวังให้ดีเถอะ มาเป็นฝูง
กิโลครับเนี่ยจานตั้ม
น่าจะสามสามโล
อ่าจานเต่า
ไม่ต่ำ
อุ้มโชว์เลยครับ
ต้องต้องมีสี่โล
เดี๋ยวขอพับนิ่งเนื้อนะ
ได้ได้
ไข่เต็มท้องเปล่าวะ
ไม่
มาแล้วครับวันนี้
โอ้โหไม่เกี้ยงไม่เกี้ยง อือหือขอขออาจารย์เต๋าขอทราบความรู้สึกหน่อยครับวันนี้
โอ้ คนเดียวเลยครับวันนี้มัน
มันอืม
เป็นพระเอกวันนี้
โอ้อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายภาพนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้นี่ผลงานของเรานะครับ ได้ยี่สก ยี่สกก็หลายตัวครับแต่ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เสียดายที่เวลาของเรา น้อยไปหน่อยครับวันนี้ตก เอาจริงๆก็ประมาณสักครึ่งวันได้กว่าจะมาถึงกว่าจะกินข้าวกว่าจะอะไร ถ้ามีเวลาค้างคืนก็จะอาจจะได้เยอะคืนนี้ แต่ขอวีซ่ามาแค่กลางวันแค่นั้นครับ <laughs> อ่านี่ก็ฝีมือจานเต่าล้วนๆเลย คนเดียวเลย <laughs> ครับนี่ผลงานสำหรับวันนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ นักล่าสายแป้กของเราด้วย แล้วก็ถ้าใครจะมาก็นี่ก็เขื่อนกระพ้อยนะครับ ก็ พอได้อย่างที่เห็น อย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วเราก็จะหาที่ดีๆฝากเพื่อนๆกันอีก ครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ